สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับที่เอ๊ะเดือนนี้จะทำบุญทำกุศลอะไรดีนะครับอ่ะมาดูกันนะครับก็ถือว่าผมเป็นแนวทางให้แล้วกันเนาะนะครับอ่ะบุญแรกบางคนบอกแหมบุญแรกนี่นะช่วงนี้นี่อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ย เอ็นดูนะหรือว่าแหมกลับไปเนี่ยแหมญาติพี่น้องเนี่ยรักใคร่นะครับหรือว่าการงานเนี่ยนะมีคน support สนับสนุนเออชาวเมถุนบอกแหมเลือกทำบุญอะไรดีอาจารย์ก็เกริ่นมาตั้งนานนะครับเขาบอกว่าทำบุญเนี่ยนะทำบุญทำกุศลได้เกี่ยวกับเด็กนะพวกเด็กอ่อนนะของเล่นเด็กนะอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนอะไรก็สุดแล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กอาจจะเป็นเด็กเล็กนะเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้นะครับหรือว่าเออเราอาจจะแบบแหมมีตังเนี่ยนะรับเลี้ยงเด็กเลยก็ได้บางคนบอกแหมตัวกูเองยังจะเอาไม่รอดนะครับอ่ะถัดมาเขาบอกแหมใครอยากได้โชคลาภนะครับนะในเดือนเมษายนนี้นะครับก็แนะนำเนาะให้ถวายดอกไม้นะดอกกุหลาบก็ได้นะครับหรือว่าดอกไม้เนี่ยนะพวงมาลงพวงมาลัยในวัดนะครับก็สนับสนุนพระท่านนะวัดท่านนะครับเขาจะได้เอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์ต่างๆนานานะครับอ่ะสุดท้ายนะครับบางคนบอกแม่อยากเจอเจอลู่ทางใหม่อาชีพใหม่ๆนี่ไพ่สามไม้ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าหนทางใหม่ๆเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเขาบอกว่าทำบุญที่ใช้เศษเหรียญเศษเงินเนี่ยนะที่เรามีนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจแหมใช้เงินอะไรให้มันมากมายนักนะครับเอาแต่เพียงพอดีนะทำบุญแต่เพียงพอดีแค่นี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็ก้าวหน้าก้าวไกลได้แล้วนะครับอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนด้วยนะครับเฮงๆรวยๆนะเมษายนนี้นะ